ครับสวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอครับเต๋าตองครับ เรามาดูกันนะครับวันนี้นานๆจะมาทีครับไม่ได้มาบ่อยครับแต่ไม่เห็นพี่กำธรไม่เป็นไรนะอ่า เราก็จะมาดูครับเต๋าตองครับ เต๋าตองนะครับพูดง่ายๆมาดูครับมาดูครับจะเขย่าให้ดูนะ เต๋าตองครับ อ่าลูกของเรานะครับผ่านตัวตรวจตรวจเช็คนะครับเพราะว่า เต๋านะครับเวลาเล่นที่บ่อนนะครับต้องมีตัวตรวจเช็คทุกครั้งครับเพราะว่าอ่าหนึ่งเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าหนึ่งบ่อนไม่มีงานโกงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับอ่า บางที่ก็ไม่ตรวจนะครับอ่าที่ผมไปสังเกตมาบางที่ก็ไม่ตรวจนะครับ ของไม่รู้อย่าไปแทงเยอะครับมีอะไรก็เสียครับของไม่รู้ มาห้าสามเอี่ยว ลองให้ดูนะครับ หกสี่สามออกทุกหน้านะครับ ไม่ได้เขย่านานเนอะ สิบเอ็ด ห้าสี่สอง สี่สองเอี่ยว ผมไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยเต่า เต่านี่ ยังเป็นร้อยได้เลยครับดูครับ เต่าใหม่ครับดู ห้าห้าสี่ครับ อ่าดูเด้สามสี่ห้าป่ะซาซีโง่อ่ะ อ่าสี่สี่สองครับ ตอนนี้เต่าลัวกลางครับชอบสามกับหกอ่ะสามเสียงนะครับถูกมันถูกผิดมันผิดของไม่รู้ก็ของไม่เห็น อ่าอย่างนี้ โล้นนะครับ ของไม่รู้ครับมันก็เดานะอ๋อผมเข้าใจนะครับ อ้าวมันไอ้นี่ครับมันมีไอ้นี่ครับดูครับดูพลาสติกมันติดอยู่เนี่ย แกะออกไม่หมดครับ มันถึง ถึงว่าเต่าดิ้นเนี่ยเป็นธรรมชาตินะ สี่สี่สอง เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ห้าสองเอี่ยว ไอ้ห้าสองเอี่ยวนี่ก็เจียวทั้งวงได้นะครับ สิบเอ็ดไฮโลครับ ถามว่าถามว่ามาตั้งหน้าถ้วยตรงนี้แล้วมันล็อกตัวออกไหมผมบอกมันไม่ล็อกครับเวลาเต๋าดีดมันจะดีดแค่ประมาณนี้มือนะครับไม่ไม่เกินมือแน่นอนครับอ่าเพราะว่าเราสามารถเวลาข้อไปครับบังคับถ้วยได้ครับเราเอ็นถ้วยข้างหน้าไปสี่สิบห้าองศาครับ เนี่ยแล้วเรายกเงี้ยครับเต๋ามันก็จะออกการรัวกลางครับ อ่าเห็นไหมครับ มันมันก็จะไม่เกินตรงนี้แน่นอนนะครับถามว่ามันโกงไหมพี่กำธรผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นงานโกงครับ เพราะว่ามันผ่านตัวอุปกรณ์ตรวจเช็คหนึ่งตรวจอุปกรณ์อุปกรณ์ตรวจเช็คสองแม่เหล็ก แม่เหล็กขาวไม่สามารถจับติดครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับ ถามว่าทำไมพี่กำธรมันยกตรงนี้แล้วมันยกออกตรงนี้ได้ครับแล้วทำไมทำคลิปมาแต่ละคลิปครับไม่แผ่นหน้าครับเพราะหนึ่งผมใครชื่อเสียงของผมครับสองผมไม่ใช่มิจฉาชีพครับต้องบอกก่อน อ่าต้องบอกก่อนนะครับ นี่แหละครับเวลาเราเนี่ยเอ็นถ้วยสี่สิบห้าองศาแต่ว่าถามว่าถ้วยฝาจานนะครับแต่ละคนน้ำหนักจะไม่เท่ากันนะครับมันต้องอยู่ที่ฝึกซ้อมครับของใครของมันครับต้องบอกก่อนนะครับบางครั้งเด็กมันไม่ถนัดนะครับต้องบอกก่อนนะครับ อ่าฝึกซ้อมตัวไหนก็ต้องเป็นตัวนั้นครับออกห้าสามสามสิบเอ็ดไฮโลครับ อ่านี่ก็มีสองคนนะครับดูอยู่ผมก็ไม่รู้ดูจากประเทศอะไรนะครับ แต่ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูครับเป็นความรู้ครับ ถามว่ามันดีดดีดจากถ้วยตรงนี้ไหมมันไม่ดีดแน่นอนครับมันจะอยู่ระยะนี้ครับ ถามว่าพี่กำธรมันใช่จานสูงต่ำมากไม่ใช่ครับผมบอกเลยไม่ใช่จานสูงต่ำครับ ฝากับฝาใน YouTube ครับ อันนี้นะครับเสียงมันใสๆครับเราเล่นนะครับถ้าเต๋ามันเป็นแนววัดดวงก็ หรือมันยกเนี่ยเสียงใสๆครับเป็นผมผมก็ต้องกักต่ำห้าครับอ่า สี่สองสามสี่ครับ บอกก่อนนะครับตามเสียงครับไปแทงไฮโลต้องฟังตามเสียงด้วยครับ หกเอียวเอียว อย่างนี้เอาเต็งหกไปยืดหกสูงแล้วตีต่ำรอเสียนะครับทุนหาย บอกก่อนนะครับ ทุนหาย อ่าแต่วันนี้ดังดังทึบครับช่อเหล็กสองครับ อ่าเป็นซาซีโง่ไปแล้ว อ่าผิดได้ถูกได้นะครับตามเสียงไม่มีใครรู้เพราะหนึ่งมันไม่ได้เห็นครับถ้ามันเห็นนะมันจะรู้สามตัวถ้าเป็นฝากล้อง อันนี้ก็ อ่าใช้การฟังเสียงนะครับ หกสามสามครับ ถามว่าวันนี้เขย่าอะไรครับมาบอกให้ตามตลาดมันเป็นอ่าตองคู่พิเศษใบกำทอนะครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เต๋าเสียงทึบกับใสครับกักห้าสองอ่ะ อ่าหกห้าสามครับถูกห้าตัวเดียวนะ อ่าตามเสียงครับแทงไฮโลต้องตามเสียงครับ แต่ถ้ามันยกงี้ครับก็ต้องเต็งหกไว้ก่อนนะครับ อ่าห้าสี่สี่ครับ มันไม่ไปครับ หกสี่เอี่ยวครับ แป๊บนะครับ ตั้งครับอยู่ที่น้ำหนักการยกครับ หกหกห้าครับทุกอย่างอยู่ที่น้ำหนักการยกนะอ่าบอกไว้ก่อนไม่เกี่ยวยกผงผางครับมันเป็นน้ำหนักการยกครับ น้ำหนักการยกครับอ่าบอกไว้ก่อนนะ อยู่ที่น้ำหนักการยกนะครับไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นจานสูงหรือจานสูงต่ำอะไรครับเราไม่อย่างเงี้ยนะครับจานสูงต่ำแม่เหล็กมันตอดตวัดล้อนะครับบอกให้ก่อนนะครับ โอ้โหอย่างงี้ครับชอบหกกับเอี่ยวอ่า อ่าสองสามสี่ผิดได้นะครับ ไอ้ผิดก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเราฟังตามเสียงครับอ่า อ่าถ้ารู้ทุกตัวต้องฝากกล้องครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ สองสองสอง เต็งสี่ อ่า สี่ห้าหกครับ เพราะว่าเราเราเขย่าครับเราจะฟังตามเสียงว่าเต่าไม่ดิ้นครับดิ้นดิ้นดิ้นไม่ดิ้นไม่สุดสามสามลูกครับ อ่า หกสี่เอียวครับเดี๋ยวบางครั้งเราต้องฟังตามเสียงด้วยนะบางครั้งเต่ามันดิ้นไม่หลุดสามลูกครับคนเขย่ามันจะรู้ครับต้องบอกก่อน เนี่ยเผลอๆไม่หลุดอีกครับอ่าสี่ไม่หลุดอ่า บอกแล้วไม่หลุดครับมันต้องฟังด้วยครับเพราะว่า อ่าตอนนี้ครับไปครับลูกดิ้นสามเม็ด อ่า อ่ายังอยู่สองเม็ดนะ อ่าแต่ออกมาก็มันก็กินต่ำนะครับบอกให้คนคนชอบแทงนะมันชอบแทงต่ำครับ ชอบหยิบแทงต่ำเราก็ยกยกเป็นบนครับน้ำหนักการยกครับ ยกให้มีหกมีหกมีห้าครับโอกาสติดบนมีครับ มีหกมีห้าครับโอกาสติดหน้าบนมีครับก็คือสูง สามสี่ห้าอย่างนี้ถ้าสามสามสี่ห้านี้ถ้าคุณมีคนโต๊ะหกสูงโดนแดงครับ อ่าถ้ายักษ์ต่ำมาถามว่าเฮ้ยพี่กำธรถ้ายักษ์ต่ำมา ทำยังไงถึงจะอ่าเล่นหน้าฟางเลยครับผมจะบอกให้บางคนก็เอาต่ำมากักหกห้าครับ ตาข้างผมนะครับผมไม่กักหกห้าครับผมเอาต่ำมากักหกกับสูง เพราะว่ามันเป็นสูงก็ได้ต่ำก็ได้ครับ อ่าถามว่าถ้ามันเป็นสิบเอ็ดก็ไงก็ต้องติดตัวครับไงก็ ยังไงก็กินยากครับกักหกกับสูงเนี่ย ดีกว่าเอาต่ำมาเต็งสูงครับถ้าออกสิบเอ็ดมันแดกเราได้ครับอ่าต้องบอกก่อนนะกักไว้สองตัวครับไม่ค่อยเสียเปรียบเจ้ามือครับ แต่เดี๋ยวนี้มันแพ้กติกาบ่อนอ่าบอกบอกแค่นั้นครับ บ่อนมันมีกติกาเยอะครับ อ่าหกห้าสามอีโต้ ออกได้นะครับผมยกนิดเดียวนะครับอ่าเต๋า ยกนิดเดียวครับเนี่ย อ่าหกสี่สองแต่ถามว่ามันยกอย่างนี้มันต้องครอบฝาด้วยครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็คือเขย่าจริงๆมันก็ต้องครอบฝาครับ อ่า หกห้าสามอีโต้ครับอ่า เขย่าจริงๆก็ต้องครอบฝานะครับ หกห้าห้าครับ ถามเฮ้ยมันล็อกได้เหรอไอพี่กำธรไม่ดีเลยว่าอาจารย์ต่อกลางมันไม่ใช่ครับ ไม่มีตรงมีตออะไรทั้งนั้นครับ มันอยู่ที่น้ำหนักการยกครับเนี่ยสองเอียวเอียว เอียวเอียวสอง หกสี่สอง หกห้าสองอ่ะ อยู่ที่น้ำหนักการยกนะครับผมบอกไว้ก่อนอ่า มีคนดูสองคนนะครับขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ถามว่ารายได้จากการขายลูกเต๋าเราไปไหนครับก็บอกนะครับถ้าใครเคยดู Facebook ผมครับ ก็จะเป็นอาหารให้น้องหมาทั้งเก้าตัวครับแต่ตอนนี้เสียชีวิตไปหนึ่งตัวครับเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ อ่า ถามว่าทุกคนเกิดมานะครับผมจะบอกให้เลยนะครับตรงนี้ครับขอนอกเรื่องนี้นะครับคนเกิดมาทุกคนครับหนึ่งต้องมีวันเกิดมีวันตายครับเสียชีวิตทุกคนไม่มีใครหนีความตายได้ครับอ่าเกิดมาหมั่นความทำความดีไว้นะครับอ่าทำบุญทำทานนะครับอ่าตายไปก็อย่าไปทำร้ายสัตว์นะครับเพราะว่าตายไปคุณอาจจะโดนทำร้ายเหมือนยังไงก็ได้นะครับมันเป็นเวรกรรมนะครับอ่ามีคลิปนึงครับผมจะบอกให้นะครับคลิปนึงก็ ไปฆ่างูสิงนะครับผัวฆ่างูครับแล้วก็ วิญญาณงูเข้าสิงเมียครับดิ้นเป็นงูเลยครับต้องไปขอขมาครับถึงจะ อ่า ก็เกิดแรงอาฆาตนะครับไม่ต้องรอชาติไหนครับชาตินี้ก็เห็นกันชัดๆเลยครับ คนเราเกิดมามีเสียชีวิตมีตายครับทุกคนนะครับมันทำความดีไว้นะครับจะบอกให้ เพราะไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าครับอันนี้ผมคือพูดเรื่องจริงนะครับ จะบอกให้ครับรู้ มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายครับเป็นวัฏจักรของชีวิตนะครับอ่า มันดูแลชีวิตให้ดีครับอ่าดื่มเหล้าก็ดื่มน้อยๆหน่อยนะครับอ่าบอกให้ครับอ่า อ่าฝากถึงพี่ตำรวจนะครับที่ผมรู้จักนะครับว่าดื่มน้อยๆนะครับอย่าไปดื่มเยอะนะครับเพราะว่าเหล้ามันไปเข้าไปข้างในครับมันไม่ขับสารออกครับมันจะไปทำลายตับไตของเราได้นะครับอ่า ผมขอขอบคุณนะครับทุกยอดสั่งซื้อนะครับจากทางเรานะครับโทรมาก็โทรมาเล่นๆนะครับผมขี้เกียจไอ้นี่นะครับผมบอกให้นะครับ อ่าทุกรายได้ครับก็เป็น บุญกุศลเป็นทานให้น้องหมาครับผมขอขอบคุณไว้ตรงนี้นะครับทั้งลูกค้าภายในประเทศและต่างประเทศถามว่าเรามีสินค้าตัวไหนก็ไปดูในคลิปเราได้ครับสามร้อยกว่าคลิป สองร้อยกว่าคลิปครับก็จะมีทั้งอ่าเอาของคนอื่นขายลูกชิ้นมีขายลูกชิ้นขายน้ำพริกขายไก่อะไรครับเราก็เอามาลงไว้นะครับเผื่อใครที่จะไปผ่านไปครับก็ช่วยอุดหนุนเขาได้นะครับผมก็ไม่ได้อ่ามาแบบว่ามีสื่อตรงนี้เพื่อจะเอาไว้ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเดียวครับอ่า มีสื่อตรงนี้ก็เอาไว้ไอ้นี่ บอกพี่น้องประชาชนด้วยครับอ่า ขอขอบคุณนะครับอันนี้ขอนอกเรื่องมากครับอันนี้ก็เขย่าให้ดูนะครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับอ่ามันอยู่ที่หนักการยกครับ อ่า บ่อนที่ดีนะครับต้องตรวจเช็คลูกเต๋าให้ลูกค้าครับก่อนลงนะครับจะบอกให้ครับเป็นบ่อนเนี่ย จะบอกให้ครับ ห้าสี่เดียว ห้าห้าเอียครับสิบเอ็ดไฮโลครับถามพี่พี่กำธรมันตั้งกวนตีนนะครับมันตั้งได้ครับอย่างเงี้ย บอกนะครับตั้งได้ครับ ตั้งลูกชิดนะครับ หกสี่สามครับ ถามตั้งได้มันตั้งได้หมดนะครับอ่ามันอยู่ที่อย่างเงี้ยมัน ละมันจะเป็นล้มเดียวเนี่ยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยครับจิ๊บเดียวเผลอๆสี่ไม่ไป อ่าสี่สี่ห้าวิ่งเม็ดเดียว คนเขย่ามันรู้นะครับเพราะมันจับถ้วยครับน้ำหนักจานครับกับกับการทางการดิ้นของลูกเต๋าครับ อย่างนี้ครับกักห้าสามเดียวดิ อ่าเหอห้าห้าสองเกือบพะโล้ครับ หกหกห้าครับอ่า วันนี้ก็ไปนะครับฝากไว้ด้วยครับถามว่าวันนี้เขย่าอะไรให้ดูครับก็บอกให้ตองคู่พิเศษบายกำธรนะครับ อ่าบอกก่อนนะครับเนื้อเต๋าของเราแก่งนะครับไม่ใช่เป็นเป็นเต๋าเกรดถูกเกรดอะไรนะครับดูครับ เนี่ยครับ โยนให้ดูนะครับ กระเด้งนะครับเนี่ย กระเด้งออกนอกจานเลยครับลองให้ดูนะครับ เนี่ยเนื้อเต๋ามันจะแก่งกว่าเปิ๊บ อ่าดูครับ เต๋าไม่โกงนะต้องเป็นงานมีเสียงครับนะ อ่าดู อ่าโยนให้ดูแล้วนะครับ เนื้อเต๋าจะแก่งครับการดิ้นของลูกก็จะเป็นธรรมชาติ หกหกสามครับ ดูนะครับกักห้าสองจะล้นนะครับ สามสี่ห้าครับ ก็ยังมีคนดูอยู่นะครับติดตามได้ครับ นานๆผมจะมาทีนะครับไม่ค่อยได้มาบ่อย สุขภาพไม่ค่อยดีครับ ห้าห้าสาม อ่าตองคู่พิเศษใบกำธรฝากไว้ด้วยนะครับอ่า หกห้าสองครับงัดสวนสวนไปเลยครับ อ่าเขย่าสวนสวนไปนะไม่ต้องฟังกันแล้วครับ สี่สามเอี่ยว แต่ถ้าเขย่าไปเงี้ยครับมันจะล็อกไม่ได้นะครับผมบอกให้เพราะมันเป็นศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์เต่าเขย่าเต่าศาสตร์ไป มันไม่เหมือนอย่างนี้ครับถ้าอย่างเงี้ยมันจะล็อกได้ครับเพราะน้ำหนักมือ ถ้าอย่างนี้มันจะ น้ำหนักมือครับถามว่า เวลานั่งต้องกดฝาแรงครับไม่จำเป็นต้องไปกดฝานะครับแค่บังคับฝาไว้เบาๆครับ อ่าเวลานั่งบังคับฝาไว้เบาๆครับ เราปล่อยเต่าเป็นธรรมชาติแล้วโยนออกมาครับปุ๊บ หกหกห้า เวลานั้นมันไปกดฝากดงี้ครับฝาบุบหมดนะครับอ่ามันไม่ได้ไปเกี่ยวกับแรงกดที่ฝาครับ แค่เราประคองฝาไว้เฉย หกห้าเอี่ยว เอี่ยวสวรรค์ครับถ้ามีคนถามผมว่าเอี่ยวสวรรค์จ่ายกี่ต่อผมก็บอกว่าได้เลยครับแทงยี่สิบบาทจ่ายสามร้อยครับ บอกให้แทงยี่สิบบาทจ่ายสามร้อย คู่จ่ายกี่ต่อคู่เอี่ยวคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกอ่าคู่จ่ายแปดต่อครับ ถาม special จ่ายกี่ต่อครับอ่ายี่สิบห้าต่อครับ ตองจ่ายกี่ต่อครับร้อยยี่สิบต่อครับแทงร้อยเล่นได้หมื่นสองครับอ่าบอกก่อนนะครับ แต่ตองก็ต้องเป็นบ่อนใหญ่ครับต้องบอกก่อนนะครับ นี่ห้าสามเอี่ยวในเจียวทั้งวง ล้มเดียวครับ เป๋าสาม ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปนะครับ วันนี้ผมไปนะครับอ่า สวัสดีครับอันนี้ไปนะครับอ่าฝากไว้นิดนะครับใครที่สั่งอุปกรณ์จากเรานะครับอ่าบางครั้งก็โทรมาหาพี่กำธรนะครับแล้วก็รอหน่อยนะครับบางครั้งอ่ะ แต่เราส่งของแน่นอนครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับเราส่งของจากไปรษณีย์ไทยแล้วนะครับเราไม่ส่งของจากเจ้าอื่นครับของถ้าผิดกฎหมายครับไม่สามารถส่งไปรษณีย์ไทยได้ครับเพราะไปรษณีย์จะไม่รับอย่างเดียวนะครับ อ่าฝากน้องๆด้วยนะครับอ่าแถวบ้านเคยโดนนะครับอ่าบอกไว้ก่อนนะอย่าไปสั่งปืนที่มันขายตามออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตนะครับอ่าเจ้าที่ตำรวจนะครับจะตามจับนะครับเพราะว่าไอ้ปืนที่มันขายทางออนไลน์ทาง Facebook เนี่ยครับมันจะไปส่งกับบริษัทส่ง อ่าบริษัทหนึ่งอ่ะบอกให้ อ่าบริษัทหนึ่งที่ชอบเป็นข่าวอ่ะ อ่ามันจะส่งมาปุ๊บครับแต่นี้เจ้าที่เขารู้ว่าไว้นี้เขาก็จะมารับของปลายทางนะครับแต่เวลามารับของปลายทางก็ต้องสืบก่อนนะครับว่าใครเป็นคนสั่งนะครับจะบอกก่อนนะครับเพราะบางครั้งคนที่มานี่ไม่ได้สั่งครับแค่เซ็นรับของก็โดนจับได้ครับฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ามีอาวุธปืนในครอบครองการหนักเหมือนกันนะครับผมบอกให้ อ่าถ้าติดคุกก็ประมาณแปดเดือนนะครับ ธรรมดาครับ อ่าแล้วถ้าจะขึ้นทะเบียนปืนก็ต้องไปที่อ่า ตรงสนามม้านางเลิ้งนะครับวังชัยยานะครับตรงนั้นนะครับก็จะขึ้นทะเบียนปืนก็ที่นั่นนะครับวังชัยยา อ่าฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับพูดให้ฟังนะครับอ่า เป๋าห้าครับ อ่าอีกทีอีกทีอีกที อ่าดูครับ หกห้าสองครับ อ่าวันนี้ไปแล้วครับ ตอนนี้ไปแล้วครับไม่อยู่ไปนี่ครับให้เหม็นขี้หน้านะครับไปแล้วครับ